ณเดชน์ คุกิมิยะยืนยิ้มหวานกลางทุ่งแต่ดันถูกชุดแย่งซีนเมื่อชาวเน็ตเห็นสงสัยยืมแฟนมาใส่หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันว่างานนี้แฟนๆจะโฟกัสที่อะไรก่อนดีระหว่างความหล่อของพระเอกซุปตาณเดชน์ คุกิมิยะหรือโมเมนต์มุ้งมิ้งกับหวานใจคนสวย yaya Urassaya สเปอร์บันด์ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะล่าสุดบนอินสตาแกรมของณเดชน์ ได้มีการนำเอาภาพสุดละมุนจากทริปวันวานขณะที่เจ้าตัวกำลังยืนยิ้มหวานอยู่ท่ามกลางทุ่งดอกไม้ ออกมาโพสต์ให้ได้ส่องคลายความคิดถึง แต่ว่าได้โพสต์ดังกล่าวนั้นกลับมีโมเมนต์สุดฟินเมื่อสาว yaya ได้เข้ามาเขียนคอมเมนต์ชมแฟนออกสื่อด้วยข้อความน่ารักน่ารักแต่หวานหนักมากว่า cute boy ก่อนที่หนุ่มณเดชน์จะรีบแก้เขินโดยการปล่อยมุกฮาตอบกลับตามสไตล์ของหนุ่มอารมณ์ดีว่าคิ้วหนา จนแฟนคลับที่ได้เห็นทั้งฟินทั้งจิ้นกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ เท่านั้นยังไม่พอเพราะงานนี้นอกจากแฟนๆจะโฟกัสไปที่ความหล่อและความหวานของทั้งคู่แล้วหลายคนยังอดพูดถึงคอสตูมสุดน่ารักที่หนุ่มณเดชน์หยิบมาใส่ในทริปนี้ไม่ได้เช่นกัน โดยเฉพาะเสื้อสีขาวตัวไหนที่ดูจะแย่งซีนสุดๆจนเป็นเหตุให้เจ้าตัวโดนแซวหนักมากว่าเอ๊ะแอบไปยืมเสื้อแฟนมาใส่หรือเปล่าเนี่ย และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ